ครับทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้อง วันนี้บ่าวโตดก็เดินทางมาเซโนเด้อพี่น้องเนาะก็ แวะ แวะซื้อนะเด้อพี่น้อง แวะสั่ง สั่งประตูม้วนพี่น้องว่าถามราคาแล้วบ่าวโตดก็แวะถามราคาว่าเท่าใดพี่น้อง ก็สั่งเพิ่นก็ เมื่อวัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่าวโตดบ่ได้เมื่อนำเพิ่น ก็บ้านเพิ่นอยู่แถวเซโนพี่น้องก็เลย บ่าวโตดก็เลยว่ามาแวะเล่นนำเอื้อยอ้นหน่อยหนึงพี่น้อง ครัวกาน้าเนาะ ก็มาเบิ่งน้องเมฆเลยพี่น้องแวะมาลิน ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ก็กระเทินมาแล้วก็เลยแวะเล่นพี่น้องเอ้ย เล่นหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยสิได้กลับเนาะ คือมื้ออื่นบ่ได้เผื่อเพิ่นสิติดตั้งให้อ่ะพี่อ้นเพิ่น เฮ็ดหยังเด้น่ะ
น้องชายมาหาหน่อยเด้อพี่น้อง
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังกันเด้นี่
นั่งจุ่มเบ้าพื้นกันจ้า
นั่งจุ่ม อ๋อ
ได้เดี๋ยวช่องกันได้
อ๋อ สร้างเพิ่นมาหยังเด้เนาะน่ะเพิ่นมาหยังเด้มื้อนี้
ติดตั้งกล้องวงจร
ติดตั้งกล้องวงจรบ่
จ้า
อ๋อ
ดูเลยพี่น้อง
โอ้ แงนเบิ่งยังนะ
มีแงนนี่เนาะ เฮาเฮาเฮาสั่งเอาเองบ่น่ะตัวว่ามันแงนไปแงนมาน่ะ
โบ
ใส่คำสั่งเอาบ่หรือว่า ไปตามระบบมันบ่
จักซาเอื้อยย่างมามันละมุนมาโลด
แม่นบ่
อืม
ถ้าคนมาหลายคนเด้มันสิหมุนแนวใดซะ
มันก็หมุนทั่วบ่ทัน
อ่ะสมมุติว่าคนมาจักสี่คนห้าคนมันสิหมุนไปแนวใดหมุนแนวนี้แนวนี้
มันก็จับพันจักแล้วเห็นอยู่ในกล้องเลยเบิ่งเอาในกล้องเลย
มันก็สิจับ แต่ผู้ย่างแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ได้แล้วก็ตัวนี้เชื่อมแล้ว
อ๋อ
จับความร้อนเนาะ
จับความร้อนบ่
ถูกแล้วได้ไหม
อ่าเพิ่น น้องเมฆไปไสซั้นน่ะ
จับภาพเคลื่อนไหวเลย
น้องเมฆไปไสซะ
ยังเนาะตัวนี้เนาะ กล้องเครือข่ายสาม ยังหน่วยหนึ่งเนาะหน่วยนั่น
เออ ติดตั้งจักหน่วยไว้อ้น
น่าน่าเครื่องคอยนะ
สามหน่วย
สามหน่วยบ่
น่าน่าเครื่องจะจากรถนี่
จ้า
สี่ตินี่
สี่หน่วย
เอออันนี้เออสี่หน่วย
โอ้
สี่หน่วย
สี่หน่วย
อืม
ใส่ห้องน้องลุงเพื่อว่าคนนอนตกเตียงนะพี่น้องวิ่งกระลุงลงแบบนี้นะ
<laughs>
เออว่าได้เห็นโอ้ ลูกกูนอนควงแท้เนาะแบบนั้น
อ่า อืม
อยู่นั่นแหละใส่ห้องโถงพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าน้องเมฆตกโซฟาอีก
ใส่ห้องโถงเนาะ <laughs> แต่น้องเมฆตกโซฟา
อืม
น้องเมฆไปไสซะ
ข้างหน้าก็เพื่อ พี่เทียงต้องเทียงกันเนาะ
อือ
ผัวเมียตีกันนะเอามาเบิ่งเอาไฟผิดไฟทึกกันนะ
<laughs>
เผื่อโจรเผื่ออย่างไรการไหวละ
เดี๋ยวโจรเนาะ
ดีที่สุดแล้วนี่นะนี่ เจ้าเจ้าเจ้า
อ้าบ่าวเต้เพิ่นไป เห็นแม่น้อยบ่ ซี้ไปทางใดเด้
จ้ะ
อืมติดตั้งพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นก็
เสียเวลาแล้วตื่นมา
ติดตั้งเด้อพี่น้องติดตั้งกล้องวงจรเนาะ อ่า
สบายดีพี่น้อง
ไปใช้เด้เนาะ
มานั่นมาเบิ่งสร้าง
ไปเบิ่งสร้างเพิ่นบ่ อ๋อเพิ่นติดตั้งกล้องวงจรพี่น้อง เอาเพื่อนไอ้อ้นบ่ได้ติดบ่ อ่า <laughs> ไปแล้ว ปลาอายเพิ่นเด้อพี่น้องอ๋อโทมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปลาพี่ไสกะหน้าเพิ่นเนาะ โอ้ หลายเนาะอยู่นี่เพิ่นเอามาเลี้ยง ด้านหลังบ่อยากมีเลยพี่น้อง มีแต่ทางนี้แหละ อ่าๆ อ่าห้องน้องคิงก็แล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อตั้งแต่บ่าวโตด มาเทพื้นซอยพุ่นแหละพี่น้องก็บ่ได้ มาถ่าย พี พี เอฟ ซี เบิ่งเลยพี่น้องมาแต่ละเทื่อกันเนาะ อ๋อโธ่สวยเนาะ สวยเด้อพี่น้องเอ้ยสีนี่
หาหนึ่งก่อน
ทำหยังกันเนี่ยวันนี้
ขันได้ก็หินหันกันกับไม่เป็น
อ๋อทรายเรือป่ะนี่
เออ
โอ้เรือหลายเนาะคันเท่าใดซื้อจักคันนี่คันเดียว
หาแสนเลยซื้อ
สองคันบ่
คันเดียว
ใช้ตอนนั้นซื้อแบบแปดแสนบ่แม่นบ่
หาแสน
ห้าแสนบ่
อืม
อ๋อเราซื้อซองเถื่อพู คันคันหนึ่งเจ็ดแสนน่ะ
เอ้ยเอ้ยซื้ออันรอบหนึ่งกะหินกะทรายนั่นแปดแสนบวกใส่กันน่ะ
ในบ้าน อ๋อ
แล้วเอ้ยซื้อแต่ทรายนี่แหละหาแสน
อ๋อเรือเนาะ
อืมแล้วมันเหลือ
เรือหลายเนาะ ว้าตัวเพื่อนเฮาเลยบ่พอซ้ำ
โอ้ยเจ้ากับห้องเจ้าบักใหญ่หนึ่งห้องน้องคิงน้อยๆหนึ่งเจ้าก็ได้
ฮะ
อืม
ยัง ยังยังอยู่ เรือหลายเนาะพอดีเลยอ้วนเรือกระเทมานี่มันเลย เทหวานๆ
เออเอาไว้นี่ก่อนมาแล้วก่อนยังบ่ได้ยังเพื่อมีแผนแนวอื่นอีกเอาไว้สักก่อน
มาเลย เนาะ อืมอ้ายเพิ่นมาซอยเนาะ
อืม อืมเห็ดหาเดแฟน
อืมมีดัมเบลนำเลยพี่น้อง
เอาทรายมาให้มันเบิดซะก่อนมันจังเห็ดคัน
เบิ่งสิลองยกเบิ่งพี่น้องขึ้นบ่ของพี่ชายก็น่าเพิ่นเห็น
เบิดได้หล่อนและน้ำพอ เนาะแม่เบิ่งดู
มันยกก็ได้เออคือบ่แฮงอะ
มันม่วนสุดละวะ ใส่อันนี้หุบไปใส่อันนี้
กระดูกจนลั่น
ตัวขี้ไข่
โอ้ยบักหนัก
อ๋อหนักบ่นี่
บู
อ๋อโถ่
ไข่อยู่
หนักแล้ว
หนักเลยเนาะ
อุ้ย
ใส่ว่ามันสิตื่น
เอากลับเลย อ่าอ่าคุณบูเกี่ยวเกี่ยวแล้ว
อ๋อโถ่
คนมันโต
ยกไปได้ก็ยกไปนี่บ่ มันยกไปได้อ้นแบบนี้
เออ
เลือเลือใส่คอ
เอาใส่บ่า
เป็นบ้า
ยกขึ้นยกลงนั่นแหละ
ยกใส่บ่าไว้
เออ ฮะ
บ่ คนคนยกเอาซี่เอ้ยเอ้ยเห็น
นอนยกบ่
ยกเอาซี่
โอ้ เอาตั้งใจนั่งที่นั่งที่นี่ซื่อ
เออ
มันมีสีบ่
ยกแล้วเพิ่นก็ค้ำแล้วเพิ่น แล้วก็ยกขึ้นเนาะ
เออ
เห็นมึงดูเจ้า เออ นั่งลง
ไปได้ไปนี่บ่
นั่ง เออ
เออบ่เสมอ
มันพอเสมออยู่แล้ว
บ่มันข้างนะข้างบ่นะ ไปนี่บ่
เออแล้วยกขึ้นมาเนี่ย
เออ
เอาหนึ่ง
ไปนี่บ่
หนึ่ง
เอ้ยนักเลยโลดเนี่ย
สองเอา
เออก็บ่นักบ่ได้ธรรมดา เอ้ยนี่ เออขึ้นเลยบ่
เออ
ผมมันไม่ได้เลยทีเดียว
ระวังกระดูกกระเดี่ยวหัก
ว้านักอะไร ว้าเบื้องเลยจักรู้นี่
ง่าย โอ้ย เนาะ
เออ ใหญ่โพดมันแพ้แห้ง มันบ่ได้กะหะมันบ่ได้อันนี้มันบ่ได้น้ำหนัก มันบ่ได้เข้ากล้ามเนื้อเราแต่มันได้แบบให้เราเจ็บแล้วก็
เออมันเห็ดให้เจ็บ
เฮ็ดให้แพ้ร่างกาย
เห็ดเพิ่นเห็ดใหญ่โพดมีแต่
ถ้าว่าเฮ็ดแต่น้อยแต่น้อยหาใหญ่แบบว่า สิบกิโล
แนวมันแหละเห็ดหลายๆอันแบบเห็ดเขาเห็ดเป็นวงกลมอะนะ
สิบห้ากิโลแบบนี้นะขึ้นไป
เอามาซบใส่เอามาซบใส่อะนะ
อันนี้เราเฮ็ดแบบเราบ่เคยยกแล้วมาเฮ็ดปึ๊บบัดเดียวเลยเจ็บแพ้ร่างกาย
เพิ่นเห็ดใหญ่บาทเดียว หากเพิ่นฮัดแต่เห็ดมานี่บ่เห็นเพิ่นยกบ่
ยกบ่ได้ได
อ่า อืม
โอ้ยฝนตกลิ้นพี่น้องเอาไว้สิเมื่อแล้วเมื่อกี้นี่ฝนตกเนาะ จักหน่อยจังสิเมื่อพี่น้องเอ้ยฝนตกเศร้าก่อน เดือนยังเดือนสิบเอ็ดหรือเดือนสิบสองวะ เดือนสิบเอ็ดเนาะ
เดือนสิบเอ็ดแล้ว
เดือนสิบเอ็ดฝนยังตกอยู่พี่น้องปกติมันวิทย์แล้วยามนี่ อ่าพี่น้องบ่ตกก็มาฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้อง ก็ สร้างเพิ่นก็มาติดตั้งให้แล้วเพิ่นว่ามาไล่เบิ่งแหละมื้ออื่นเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเพิ่นว่า ไล่เป็นแมตเนาะแมตกะเล่พี่น้อง ถือว่า ใส่ทั้งในเด้อพี่น้องใส่ภายใน เอ้อ อ้ายเพิ่นก็ซีเหล็กไว้ให้แหละ ใส่ภายนอกแม่นประตูม้วนนี่มันเป็นเหล็กนะเนาะใส่ทางในเอาพี่น้องเลย พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่โตก็สิขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง และก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจเนาะ เอาในรายการลาไปก่อนเนาะพี่น้อง พบกันในคลิปหน้า ลาคลิปนี้ก็ สบายดีพี่น้อง